สวัสดีครับผม วันนี้ผมถุงเงินพิมพ์หนูนะครับ ก็มีโอกาสดีเป็นอย่างยิ่งครับ ที่ได้รับมีดหมอหลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อนะครับ เล่มสวยเล่มสมบูรณ์นะครับ ก็เลย มีความยินดีนะครับ นำมาเป็นคลิปวิดีโอให้พี่ๆน้องๆได้ศึกษานะครับ ว่ามีดหมอหลวงพ่อโอนนั้น จัดสร้างได้สวยงามนะครับ บางคนจะไม่ทราบนะครับว่าประวัติหลวงพ่อโอนนั้นนะครับ หลวงพ่อโอนนะครับ ท่านเป็น ศิษย์ ของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพ แล้วก็ได้สร้างมีดหมอตามแบบฉบับพระอาจารย์นะครับ แล้วก็ปลุกเสกมีดหมอได้เข้มขลังนะครับ คนไผ่สาลีนี่ต่างก็หวงแหนนะครับ ที่ถ้าได้ใครมีครอบครองแล้วก็เพราะมีพุทธคุณ ที่ เปี่ยมล้นนะครับ ด้วยพุทธคุณที่หลวงพ่อโอนท่านได้ปลุกเสกนะครับ แล้วก็ จัดว่าหายากนะครับ มีดหมอหลวงพ่อโอนนะครับ ท่าน ได้สร้างไว้เล่มนี้นะครับ เล่มนี้เป็นปี 30 นะครับ เป็นปี 30 หลวงพ่อโอนท่านมรณภาพปี 2532 นะครับ เล่มนี้ปี 2530 นะครับ แล้วก็จัดว่าเล่มนี้จัดว่าสวยสมบูรณ์ที่สุดนะครับ เท่าที่เห็นมานะครับ เพราะก็มีการใช้บ้างตามกาลเวลานะครับ แล้วก็จะเป็นด้ามงานะครับ ในวิธีการแยกแยะดูมีดหมอหลวงพ่อโอนเนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่เล่นหาง่ายนะครับ จบง่ายนะครับ มีดหมอหลวงพ่อโอนนะครับ มันเป็นด้ามงานะครับ งาก็จะมีความเก่าตามอายุนะครับ 30 ปีนี้ปี 68 เล่มนี้สร้างปี 30 ก็ 38 ปีนะครับ นี่ความเก่าของงานะครับ และมีดหมอหลวงพ่อโอนเนี่ยนะครับ วิธีการดูแยกแยะนะครับ คอตรงนี้จะเป็นทองแดงนะครับเนี่ยจะเป็นทองแดง หลวงพ่อกันจะเป็นนาคนะครับ อันนี้จะเป็นลายเงินนะครับ เป็นแหนลายเงิน เป็นแปะตั้งนี่นะครับ เป็นแปะตั้งนี่นะครับ แล้วใบจะเป็นใบเลสนะครับ เป็นใบเลสนะครับ ไม่ใช่ใบเหล็กขาวนะครับ จะเป็นใบสแตนเลสนะครับ แล้วก็ นี่นะครับ เป็นการตี เห็นไหมครับ สวยงามนี่นะครับ ตอกอักขระยันต์ นะครับ ต้องดูใบเลสให้ออกนะครับ ว่าเลสหลวงพ่อโอนนั้น การตอกลายนั้นจะคมชัด นะครับ นี่นะครับจะเป็นคมชัดสวยงามแบบนี้นะครับ นะแล้วจะมีหลายคนที่เอามีดหมอองค์อื่นแล้วมายัดขายเป็นหลวงพ่อโอนก็มีนะครับ อันนี้ก็ต้องดูกันให้ดีนะครับ แต่ก็เกิดเราดูแล้ว ใบมีดทรงนี้อักขระยันต์คมชัดนะครับเป็นน่องสิงสามร่องเลือดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเข้ากันแห้งเดิมนี่นะครับ เป็นหลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อนะครับแล้ว จัดว่าหายากนะครับจัดว่าหายากนะครับ แล้วก็ เป็นอะไรที่น่าเก็บบูชานะครับมีดหมอหลวงพ่อโอนเนี่ยนะครับ อันนี้คือ ปี30นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเล่มนี้ ปี 2528 นี่นะครับเล่มนี้เจ้าของ ใช้บูชามาก็ สมบุกสมบันนะครับ นี่ แต่ก็เก็บรักษาไว้ยังสวยงามนะครับ มีดหมอหลวงพ่อโอนปี28เล่มนี้ปี2528เล่มนี้นะครับ จะมีเอกลักษณ์ในการดูนะครับ เอกลักษณ์ในการดูก็จะ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นน่องสิงสามร่องเลือดนะครับแต่เล่มนี้ จะเป็นมีดที่นิยมที่สุดในบรรดามีดหมอหลวงพ่อโอนก็คือจะตอกอุนะครับจะตอกอุในปี2528เนี่ยจะตอกอุไปที่ ใบมีดนะครับเนี่ย อุตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆนี่ครับต้องใช้กล้องส่องนะครับเนี่ย ทั้งสองด้านนี่นะครับอุ และอุตัวนี้ก็มีของเก๊นะครับไม่ ต้องดูให้ดีนะครับอุตัวนี้นะครับ นี่นะครับความคมของอุต้องตัวเล็กคมนะครับ นี่นะครับเป็นใบสเตนเลสเป็นใบเลสเหมือนกันนะครับเป็นใบเลสเหมือนกันในปี2528นะครับ เนี่ยตัวเทียบดูทรงดู นั่นนี่นะฮะ นี่ ปี28กับปี30นะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อโอนที่จัดว่าหายากทั้งคู่นะครับทั้งคู่เลย ไม่ว่าจะเป็นปี28หรือจะปี30เนี่ยนะครับจัดว่าหายากทั้งคู่นะครับ และอะไรที่หายากก็มีราคา คนก็ ทำเอาของเก๊มาขายก็เยอะนะครับ เราก็ต้องเลือกเฟ้นนะดูให้ดีนะครับศึกษาให้ถ่องแท้ก่อนนะครับเพื่อจะได้บูชาไม่ผิดหลวงพ่อนะครับไม่ผิดราคานะครับหลายคนจะเอามีดหลวงพ่อโอนหลวงพ่ออ๋อยเนี่ยมายัดขายเป็นหลวงพ่อกันก็เยอะนะครับ แต่ราคาก็จะผิดกันนะครับแต่พุทธคุณนั้นเหมือนกันนะครับพุทธคุณดีทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อโอนและหลวงพ่อกันเนี่ยนะครับ พุทธคุณสุดยอดอยู่แล้วนะครับเพราะท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมทั้งคู่นะครับ เนี่ยปี28ตรงนี้ก็จะเป็นทองแดงเหมือนกันครับเป็นทองแดงแล้วก็เป็นแปะตั้งลายเงินนะครับ นี่ เหมือนกันนะครับการดูก็เหมือนเดิมเหมือนกันไม่มีผิดตรงไหนผิดเพียงแค่ปี28เนี่ยนะครับปี28จะตอกอุนะครับปี28จะตอกอุ แล้วก็เป็นมีดที่นิยมเพราะว่ามีโค้ดมีอะไรกำกับอย่างนี้นะครับส่วนปี30ก็เป็นมีดที่สวยงามนะครับแล้วก็นิยมหายากมีน้อยนะครับนานๆจะเจอสักครั้งนานๆจะเจอสักเล่มนะครับเพราะคนไพศาลีนั้นต่างก็หวงแหนเก็บนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็เราได้เอามาให้พี่ๆน้องๆได้ชมนะครับได้ศึกษานะครับหาความรู้ต่อยอดเพิ่มกันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะมีดหมอในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนั้นนะครับมีหลายองค์นะครับ แล้วก็จัดสร้างมีดหมอก็ได้มีพุทธคุณที่เข้มขลังเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ หลวงพ่อ กันวัดเขาแก้วนะครับหลวงปู่พิมพาวัดหนองตะงูหลวงพ่ออ๋อยวัดหนองบัวนะครับหลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อ หลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรหลวงพ่อจ้อยวัดพันลานเนี่ยนะครับ หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับผมก็พยายามนะครับพยายามจะเสาะหาแสวงหานะเอามาให้พี่ๆน้องๆได้ศึกษากันนะครับว่า มีดหมอในสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนั้นมีองค์ไหนบ้างนะครับที่น่าสะสมที่น่าเก็บน่าบูชานะครับ คราวนี้ <coughs> มีดหมอหลวงพ่อโอนเนี่ย นะครับช่างตีเนี่ยนะครับช่างตีเนี่ยเป็นช่างโอดนะครับเป็นช่างโอดแล้วก็จะ ลักษณะการตีรูปขึ้นใบมีดเนี่ยจะเหมือนกันนะครับเนี่ย มีดของหลวงพ่อโอนนั้นนี่นะครับ เนี่ยสินจะทรงมีดจะ ละไม้คล้ายกันนะครับเพราะเป็นช่างคนเดียวกันนะครับ นะในการตีมีดก็จะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นวัสดุนะครับไม่ว่าจะเป็น ชุดแหนนะครับ ชุดงานี่นะครับความเก่าของงานี่ก็อยู่ที่การเก็บรักษาและก็สภาพของการใช้นะครับ เนี่ยอย่างส่วนเล่มนี้นะครับที่ได้มาใหม่นี่ก็จะเป็นพี่เขาเก็บ นะครับมีดยังอยู่ได้จัดว่าสวยสมบูรณ์ส่วนเล่มนี้เจ้าของใช้พกติดตัวตลอดก็มีการปีลั่น ของงานะครับนี่เป็นการปีลั่นของงานะครับแต่ก็ได้แบบ ได้คลาสสิกธรรมชาตินะครับอย่างนี้เราไม่ติว่าชับนะครับเราชื่นชอบซะอีกนะครับว่า เป็นมีดที่เจ้าของพกติดตัวนะครับนะ <coughs> วันนี้ก็ นะครับเราก็เอามาให้ได้ชมกันนะครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อโอนวัดโคกเดื่อนะครับ พี่ๆน้องๆท่านใดอยากจะ ศึกษาเพิ่มเติมก็ทักถามได้นะครับนี่นะดูที่ฝักนะครับฝักก็จะเป็นแปะตังลายเงินนี่นะครับนี่ นี่นะครับ เล่มนี้จะใช้ จะ โดนเหือเดินใครก็จะคำจะดำค้ำนะครับเนี่ย นี่นะครับก็จะมีการล่องรอยการ พกนี่นะครับก็จะมีการ สึกหรอตามลายเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มีบ้างนะครับ <laughs> แต่ก็เป็นอะไรที่คลาสสิกดูได้สวยดูได้คลาสสิกดีนะครับ ส่วนมีดเล่มนี้นะครับเป็นใบมีด6นิ้วนะครับเป็นใบมีด6นิ้วนะครับ จัดว่าเป็นเล่มใหญ่นะครับส่วนเล่มนี้จะเป็นใบมีด5นิ้วนะครับเป็นใบมีด5นิ้วปี30นะครับเราต้องศึกษาให้ดีนะครับเป็นหมอหลวงพ่อโอนเนี่ยนะครับ แล้วก็ ใครที่จะคิดจะบูชานะครับก็ ราคาก็ ต้องโทรมาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าราคานั้น ไม่อยากจะบอกกลางคลิปนะครับเดี๋ยวจะ นั่นเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากจะบูชานะครับก็ทักถามมานะครับได้ในทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0896416265 ได้นะครับ แล้วก็ อยากจะสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะบูชาก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วน เล่มนี้นะครับส่วนเล่มนี้มี เจ้าของแล้วนะครับแล้วก็จะต้องส่งให้เขาวันนี้ แต่ก็เลย เอามาทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับเพื่อให้พี่ๆน้องๆได้ศึกษากันเพื่อได้เห็นนะครับว่ามีดหมอหลวงพ่อโอนปี30นั้น ความสวยนั้นจัดว่าสวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เล่นหาง่ายจบง่ายนะครับ แล้วก็ของเก๊ก็ไม่มีนะครับ มีแต่เอา ไปขายยัดเป็นของหลวงพ่อองค์อื่น <laughs> นะครับ นะครับเนี่ย มีดหมอของหลวงพ่อโอนนั้น ดูง่ายนะครับเป็นใบเลดนะครับเป็นใบเลดตอกอักขระคมชัดนะครับคมชัดสวยงาม นะครับ นี่นะครับคมชัดตอกอักขระยันต์นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วดูชุดแหนนี่นะครับชุดแหน แหนจะละเอียด สวยงามนะครับ ดูความเก่าของงานี่ครับงา ก็อายุ38ปีแล้วก็ มีความเก่านะครับถึงจะ ไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ได้สัมผัสแต่ก็มีความเหลืองความแห้งให้เราเห็นนะครับ นะครับแล้วคอตัวนี้จะเป็นทองแดงนะครับ นะใครที่เห็นคอตัวนี้เป็นทองแดงอยู่ในชุดของหลวงพ่อกันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับ <laughs> นะครับ ของหลวงพ่อกันจะต้องเป็นนาคนะครับของหลวงพ่อโอน จะเป็นทองแดงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ให้ชม ได้อย่างเต็มที่ละนะใครมีข้อความ มีข้อสงสัยนะครับก็ทักถามพูดคุยกันได้นะครับ ทางเฟซทางไลน์นะครับเฟซก็เฟซถุงเงินพิมพ์หนูนะครับไลน์ก็ไลน์เบอร์นี้เลยครับเป็นไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์นี้เลยนะครับ หรือพี่ๆน้องๆจะช่วยสนับสนุนเป็นสปอนเซอร์ก็พร้อมเพย์นะครับพร้อมเพย์เบอร์นี้เช่นกันครับ ก็ยินดีนะครับน้อมรับทุกคำติชมนะครับสำหรับคลิปนี้ หวังว่า พี่ๆน้องๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับเพื่อต่อยอดเพื่อ การศึกษานะครับที่ไม่มีวันจบสิ้นนะครับเพราะ บรรดาลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนั้น ทุกรูปนะครับ ได้สร้างมีดหมอที่เข้มขลังนะครับแล้วก็มีราคา ที่ หลักหมื่นขึ้นนะครับแล้วก็ อีกอย่าง มีดหลวงพ่อเดิมนั้น หายากมากนะครับ แล้ว ราคาก็หลักแสนขึ้นนะครับก็เลยทำให้ ผู้คนนะครับที่ศรัทธาในบารมีหลวงพ่อเดิมก็หันมา ทางสายลูกศิษย์นะครับซึ่งตอนนี้ยังตามเก็บได้นะครับเพราะอนาคตข้างหน้า อาจจะ ไม่เจอตัวจริงอีกแล้วนะครับเพราะว่า ทุกคนต่างก็ตามเก็บตามหา ที่เป็นสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อกันอย่างนี้นะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนี่มีดแทบ จะไม่มีออกมาให้เห็นเลยนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีหลวงพ่อโอนที่ยังพอได้เห็นได้จับต้องได้บูชาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตไปข้างหน้านี่ก็จะ เป็นเช่นเดียวกันกับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับหลวงพ่อกันวัดเขาแก้วนะครับเพราะราคานั้น มีแต่จะขยับขึ้นทุกวันนะครับเพราะด้วยความศรัทธานะครับของ บารมีของหลวงพ่อโอนศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อเดิมที่ได้พุทธาภิเษกปลุกเสกมีดหมอนั้นเป็นอะไรเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ที่มีเฉพาะนะครับในสายลูกศิษย์ ที่ในเป็นพุทธคุณที่มีในสายมีดหมอก็ต้องยกให้หลวงพ่อเดิมนะครับและต่อลงออกมาก็เป็นสายลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมทุกรูปทุกองค์ที่ได้ปลุกเสกมีดหมอได้เข้มขลังนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่เสาะหาของบรรดา ผู้ที่ศรัทธานะครับ ในมีดหมอนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมนะครับร่วมเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนถุงเงินพิมพ์หนูได้นะครับ ที่พร้อมเพย์นะครับย้ำอีกครั้ง 0896416265 นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมถุงเงินพิมพ์หนูครับ